Later.
โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปวันนี้นะเกี่ยวกับการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าคุริรินนะครับผมนะซึ่งก็เป็นตัวละครที่อยู่ในหมวดหมู่ของร่างห้าดาวนะครับนะซึ่งก็วิธีการ อีโวเนี่ยผมก็ไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะว่ามันใช้อะไรบ้างในการ อีโวนะครับนะซึ่งก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่ามันจะมีห้าดาวหกดาวมาด้วยเว้ยทุกคน <laughs> แล้วตัวนี้นะมันก็มีตั้งแต่สามดาวสี่ดาวห้าดาวหกดาวด้วยใช่ไหมแล้วก็อยากให้ตัวเกมเนี่ยเขาทำอ่าเรียกว่าอะไรวะเป็นแคปซูลที่มันล็อกตัวละครแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยในเหมือนของปีที่แล้วอะที่ว่าเป็นตัวอะไรสักอย่างตัวเอเลี่ยนสีเขียวอะเออใจทำเป็นตัวคุรินเจ็ดดาวมากเลยอะ <laughs> ออกเป็นร่าง Ultra Instinct อะไรเงี้ยนะผมนะ <laughs> โอ้ยโคตรเท่นะครับผมมาโอเคผมสำหรับการอ่า damage เริ่มต้นของตัวคุริรินนี่เนาะ damage อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะผมนะ speed attack อยู่ที่ สิบ วินะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นการที่เป็นตัวที่ตีช้าอยู่นะแล้วก็ระยะอยู่ที่ หกสิบ เมตรนะครับผมนะแล้วก็ค่าคอร์สอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ เนาะก็เป็นตัวที่ดูทรงแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะแต่รู้สึกว่ามันขัดตรงที่ว่ามันตีช้า สิบ วินะครับผมนะโอเคเดี๋ยวดู skill effect ของคุริรินก่อนนะว่ามันจะหล่อจะเท่สักแค่ไหนนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะโอเคไปดูการรีวิวกันเลยนะผม bye
A few moments later.
มาโอเคผมตัดเข้ามาในเกมนะผมนะสำหรับตัวคุริรินนะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า damage เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นซื้อสัก ห้าหมื่น ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคุริรินตัวนี้นะโอเคกดไปสัก ห้าหมื่น ไปโอเค หกหมื่นสามพัน เลยมาจนได้นะผมโอเคคุริรินเราเป็นตัวละครที่ตีแอร์เว้ยทุกคน หกสิบ เมตรผมว่าไม่ขี้เหร่เป็นตัวที่ดีนะโอเคดูเอฟเฟกต์ก่อนโอเคตีเบานะคุริริน <laughs> อ้อตี เอ แอล อี ด้วยนะ แอล อี แล้วก็อ่ะต่อไปขั้นแรกครับผม เก้าพัน ครับผมคุริรินนะน่าจะว่าอัพได้กี่ขั้นไม่รู้อะโอเคก็เหมือนจะอัพครั้งเดียวก็เหมือนจะแรงขึ้นเลยนะต่อไปผมขั้นที่สอง หนึ่งหมื่นครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยน skill effect ตอนไหนไม่รู้นะตอนนี้มันเปลี่ยนยังไงยังแต่ตีช้ารู้สึกมันตีช้าสิบวิเลยกว่ามันจะตีโอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มเลือดคุริรินสักประมาณเท่าไหร่ดีห้าแสนไปอ่าตอนนี้ผมว่าแสนหนึ่งไม่น่าพอผมเลยคิดว่าห้าแสนน่าจะดีนะกะกะไว้ก่อนนะครับผมโอเคต่อไปผมขั้นสามของคุริรินนะเอาเป็นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยครับผมนะหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเออพูดผิดนี่ดูดิยังวะเปลี่ยนวะยังอัพห้าขั้นนะถ้าที่ดูนะยังไม่ตีโอเคยังเป็นเหมือนเดิมต่อไปขั้นสี่ครับผมหมื่นห้าครับผมอุ้ยเชี่ยวงลูกเบลเลอร์เลยอะแล้วก็ damage เหมือนจะเพิ่มขึ้นด้วยนะอืม โอ้ย แอนิเมชันอาจจะ bug นิดนึง ตีก่อนแล้วค่อยทำท่า <laughs> เฮ้ย ก็ใช้ได้อยู่นะ ตีเป็นหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันแล้วด้วย มาต่อไปขั้นสุดท้ายผมขั้นที่ห้า สองหมื่นห้าครับผม ใช้เกือบแสนด้วยนะ แต่ผมว่า อืม มันก็โอเคอะ ไม่ขี้เหร่มาก แต่แค่ว่ามันตีช้าเองนะ แต่ถ้าตัวเดียวผมว่าไม่ค่อยโอเค แต่ถ้าวางแปดตัวแล้วก็ผมว่าใช้ได้เลยแหละ โอเคมาขั้นสุดท้ายของคุริรินครับผมนะ <coughs> โอ้ การโจมตีมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแล้วแล้วนี่ แต่ที่นี่คือตีสามแสนหกพันเลยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ โอเคไหม เดี๋ยวทำการ buff ใส่เจ้าคุริรินของเราหน่อยด้วย เฮ้ย คุริรินในช่วงท้ายๆนี่ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่เหมือนกันนะ แล้วก็เก่งด้วยนะครับผม ถึงจะเป็นตัวแบบนี้ก็เถอะนะ โอเค buff สี่ stack เออร์วินนะนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอเค จากสามแสนหกพันนะผมนะ เรา buff สี่ stack ไปแบบไม่ใช่ off นะ อยู่ที่เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเลยคุริรินห้าดาว ว้าว เรียกว่าใช้ได้ตัวเอง ผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะ เออ สิบวิกับเก้าแสนผมว่าก็โอเค ถือว่าโยนโยนได้อยู่เหมือนกันนะผมนะ ก็โอเคนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ